เจาะสนามเลือกตั้งเช้านี้รวบรวมบรรยากาศการหาเสียงมาให้ได้ดูกันนะคะเริ่มจากพรรคประชาชนก่อนเลยค่ะหลังจากที่นายบุญยฤทธิ์ถูกจับกุมเรื่องของการฟอกเงินกันไปแล้วนะคะซึ่งก็มีตัวแทนมานั่นก็คือคุณเท่าพิภพค่ะก็เดินทางไปลงสมัครสสกทมเขตสามเขตสามสิบสามนะคะก็ไปกันแบบนี้เลยค่ะก็ขี่มอเตอร์ไซค์คู่ใจเดินทางกันมานะคะคือแล้วก็ต้องบอกอย่างนี้ด้วยว่าเขาบอกว่าขอตบัดสัตย์กลับคำพูดหลังจากก่อนหน้านี้ที่เคยประกาศไม่ลงเล่นการเมืองแล้วแต่คราวนี้ต้องกลับมาค่ะก็ขี่มอเตอร์ไซค์มาเลยมายังอาคารกีฬาเวสสองศูนย์เยาวชนกรุงเทพมหานครไทยญี่ปุ่นค่ะมาลงสมัครสสกทมเขตสามสิบสามแทนนายบุญยฤทธิ์เรารุ่งโรจน์ค่ะที่ถูกดำเนินคดีฟอกเงินยาเสพติดกันไปโดยมีนายพิจารณ์กรรมการบริหารพรรคประชาชนและนางสาวพรรณิกาวานิชมาเป็นผู้ช่วยหาเสียงก็เดินทางกันมาด้วยนะคะ
ค่ะ
นายเท่าพิภพบอกว่าเมื่อพรรคประชาชนเห็นว่าเหมาะสมก็พร้อมทำหน้าที่และการตัดสินใจครั้งนี้ใช้เวลาไม่กี่วินาทีนะคะส่วนที่เคยประกาศว่าจะไม่ลงเล่นการเมืองอีกนายพิภพบอกว่าสังคมตำหนิได้เลยว่าตนตระบัดสัตย์แต่การตัดสินใจครั้งนี้เนี่ยจำเป็นจริงๆแล้วก็ยืนยันว่าการกลับมาครั้งนี้เพื่อสร้างการเปลี่ยนแปลงต้องการเข้าสภาไปโหวตให้นายณัฐพงษ์เป็นนายกรัฐมนตรีค่ะ
สามารถด่าผมได้เลยนะว่าผมตบัดสัตว์หรือผมย้อนคำอะไรอย่างเงี้ยนะครับด่าผมก็ได้ครับแต่ผมมาที่นี่เพื่อการเปลี่ยนแปลงเพื่อจะเข้าสภาไปโหวตให้คุณเท้งเป็นนายกรัฐมนตรีเพื่อเปลี่ยนประเทศไทยผมว่าอันนี้สำคัญการที่ผมพูดแล้วคืนคำไม่คืนคำผมว่าคนหลายคนเข้าใจครับว่าสถานการณ์นี้มันก็ต้องทำอย่างนี้แหละครับ
หลังจากยื่นเอกสารการสมัครเรียบร้อยแล้วนายเท่าพิภพได้ลงพื้นที่หาเสียงทันทีค่ะไปพบกับประชาชนพ่อค้าแม่ค้าที่บริเวณเขตเลือกตั้งที่สามสิบสามย่านบางขุนนนท์เขตบางกอกน้อยส่วนความเคลื่อนไหวของพรรคเพื่อไทยค่ะนายยศนันท์แคนดิเดตนายกรัฐมนตรีก่อนนำทีมลงพื้นที่นะคะไปที่ตลาดวัดเกาะเขตสายไหมเพื่อช่วยผู้สมัครหาเสียงนะคะ
ค่ะ
อ่าคุณยศชนัน
แล้ว ยศชนัน
ฮะ
คุณยศชนันค่ะโดยมีประชาชนมามอบดอกไม้มีแม่ค้าเข้ามาสวมกอดหอมแก้มทำให้นายยศชนันถึงกับยิ้มเขินเลยนะคะบอกว่าการหาเสียงเนี่ยจะเน้นทำความเข้าใจปัญหาประชาชนในพื้นที่และสิ่งที่สำคัญก็คือการทำให้นโยบายนั้นเกิดขึ้นทันทีค่ะ
ครับ
สิ่งสำคัญที่สุดก็คือการที่พี่น้องประชาชนเลือกคนนะครับแล้วก็เลือกพรรคที่สามารถที่จะมาสร้างความหวังให้กับพี่น้องประชาชน แล้วก็มีประสบการณ์นะครับก็ขอให้ปีหน้าเป็นปีแห่งความสุขเป็นปีของความหวังเป็นปีของความเจริญรุ่งเรืองของทุกๆคนนะครับทุกคนจะเริ่มมีเงินในกระเป๋ามากขึ้นนะครับจากนโยบายแล้วก็จากคนที่ตั้งใจจริงมาทำงานให้กับประเทศนะครับ
หลายคนก็บอกว่าพอพอลงพื้นที่บ่อยๆเข้าเนี่ยคือเอ่ออาจารย์พูดเก่งอยู่แล้วแ
ค่ะ
ค่ะ
ต่ว่าอาการเขินจะลดลง ดูดูผ่อนคลายดูรีแลกซ์มากขึ้นดูเข้าถึงชาวบ้านมากขึ้นนะครับ
ลดลงตามลำดับ
ค่ะ
นี่นะฮะ
ค่ะ ไปดูพรรคประชาธิปัตย์กันบ้างคุณผู้ชม นายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะนะคะ ก็ลงพื้นที่ไปเลยกับนายสกลทีรองหัวหน้าพรรคค่ะ ที่ดูแลในพื้นที่กทมนำทีมกรุงเทพฟ้าใหม่ลงพื้นที่หาเสียงย่านเจริญกรุงและสีลมนะคะ ก็มีประชาชนเข้ามาให้กำลังใจ
ครับ
ส่งเสียงเชียร์บอกว่านายอภิสิทธิ์ยังหล่อเหมือนเดิม
โอ
ค่ะ
้
ยังหล่อเหมือนเดิมเลยนะอย่างนี้นะคะ นายอภิสิทธิ์ย้ำว่าหวังให้ประเทศหลุดพ้นจากปัญหาทุจริตคอร์รัปชันทุนเทาและปัญหาเศรษฐกิจค่ะ
ดีครับได้รับการต้อนรับอย่างดีนะครับโดยเฉพาะมีคนจำนวนมากที่ผูกพันกับพรรคประชาธิปัตย์มายาวนานนะครับแต่ว่าการเลือกตั้งอาจจะสองครั้งที่ผ่านมา อาจจะมีการปันใจไปให้คนอื่นบ้างส่วนใหญ่คนเหล่านี้ก็เดินมาบอกเราเองบอกว่าเที่ยวนี้พร้อมสนับสนุนเต็มที่
ส่วนนายอนุทินชาญวีรกูลนายกรัฐมนตรีและหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยหลังประชุมครม.เสร็จก็เดินทางลงจากตึกบัญชาการหนึ่งแล้วก็นี่ค่ะลงมาก็ยิ้มทักทายสื่อมวลชนนะคะแล้วก็แน่นอนนะเขามีเ
ทำท่าทำท่าด้วย
ทำท่า
ขามีนี่
ทำท่า
plus
เขามีค่า plus ของเขาเป็นสัญลักษณ์หาเสียงของพรรคภูมิใจไทยนะคะนายกฝากถึงทุกพรรคให้หาเสียงเน้นเรื่องนโยบายสิ่งที่เป็นประโยชน์ต่อประชาชนพรรคไม่ได้เน้นว่าจะต้องจัดเวทีปราศัยใหญ่เพราะผู้สมัครทุกคนคุ้นเคยในพื้นที่อยู่แล้วขอให้ทำทุกวันให้ดีที่สุดโดยทางที่ดีที่สุดทุกพรรคควรทำเหมือนพรรคภูมิใจไทยก็คือทำงานของตนเองไม่ต้องไปว่าไม่ต้องไปขิงใครทำให้อีกฝ่ายเสียหายมีความแฟร์ไม่ชกใต้เข็มขัดนะคะ แล้วก็ทิ้งท้ายค่ะนายกอนุทินยังได้อวยพรปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ให้กับประชาชนคนไทยด้วยค่ะ
ถือโอกาสนี้ กราบอำนวยพรปีใหม่ให้กับพี่น้องประชาชนชาวไทยทุกคน ว่าขอให้ ทุกโศกเคราะห์ร้ายทั้งหลายที่มันได้เกิดขึ้นในปีที่ผ่านมาก็ให้มันหมดไปกับ ปีใหม่ก็ขอให้หมดไปตั้งแต่วินาทีนี้เป็นต้นไปไม่ต้องรอข้ามปีนะครับแล้วก็ปีใหม่นี้ สองพันห้าร้อยสิบเก้า ปีม้านะครับ ก็ ขอให้เป็นปีที่ทุกคนมีความ คึกคัก นะครับ โลดโผนโจรทะยาน นะครับ กระโจนไปข้างหน้าด้วยความมั่นคงแข็งแรง ประสบแต่ชัยชนะ มีความสุข มี สุขภาพที่ดีครับ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ